อยากลงก็ได้แต่มีลายน้ำนะ มีข่าวว่า Windows 11 นะครับ เตรียมขึ้นลายน้ำ หากใครลงกับอุปกรณ์ที่ไม่รองรับ แม้ Microsoft นะครับจะกำหนด System Requirement สำหรับคนที่ต้องการใช้งาน Windows 11 ไว้ แต่เชื่อเถอะว่าจะมีคนบางกลุ่มนะครับที่พยายามหลีกเลี่ยงการตรวจสอบและติดตั้งการใช้งานมัน ปัจจุบันนะครับ System Requirement ที่ Microsoft แนะนำหากต้องการจะลง Windows 11 นั่นคือ Trust Platform Module หรือ TPM ในเวอร์ชัน 2.0 ครับ ซึ่งไอชิปตัวจิ๋วนี้นะครับมันจะมีอยู่แล้วบนเมนบอร์ดที่ใส่ CPU Intel Gen 8 นะครับ แล้วก็เป็น AMD Ryzen Zen Plus และ Zen 2 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้รับสิทธิ์การใช้งาน Windows 11 แต่หากต่ำกว่านี้นะครับก็ต้องไปหาชิป TPM 2.0 มาใส่ในเมนบอร์ดเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ราคาค่อนข้างแพงครับ แต่ถึงแม้จะติดตั้งได้นะครับก็ไม่ได้แปลว่า Microsoft จะไม่ทำอะไรนะ ล่าสุด Microsoft เตรียมจะใส่ลายน้ำไว้เพื่อแจ้งเตือนผู้ใช้หากติดตั้ง Windows 11 บนฮาร์ดแวร์ที่ไม่รองรับครับ ซึ่งก็อาจจะสร้างความรำคาญในระดับหนึ่งเลย เหตุผลที่ Microsoft ต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์การโจมตีจาก ransomware และแคมเปญ malware นะครับมีความซับซ้อนมากขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้นะครับผู้พัฒนาเกมออนไลน์หลายคนนะครับเริ่มใช้ประโยชน์จาก TPM สำหรับการป้องกันการโกงมากขึ้น Microsoft นะครับจึงอยากให้ผู้ใช้งาน Windows 11 เนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้นะครับใครจะลงเตรียมเจอกับลายน้ำนะครับแต่หากไม่อยากได้ลายน้ำก็ต้องห้ามอัปเดต Windows ครับ